เขา consult มาอายุนะคะ 64 ปี แล้วก็น้ำหนัก 142 กิโล แล้วก็เป็นพวก DM hypertension อ่ะ แล้วพอดีเขาอ่ะตรวจ RT PCR อยู่แต่ผลยังไม่ได้ แต่ว่าผล antigen test kit มัน positive มีอาการ 4 วันแล้ว แต่เมื่อกี้เขาวัดออกซิเจนอ่ะ ได้ 87 ได้ 90 ตลอดอ่ะ นี่จะมาโรงพยาบาลสนาม ใช่ มาโรงพยาบาลสนามนะ ต้องโรงพยาบาลสนามก็ไม่รับใช่ไหม ต้อง admit ward เลยเหรอ ได้แล้วโทรคุยกับใครเดียว
ได้เลขบัตรมาแล้ว
ค่ะ อ๋อ ไม่ได้จาก HI พอดีพี่อ่ะมาออกรายการไง แล้วในรายการอ่ะมันมีเคสโทร consult คนไข้อ่ะผ่านระบบ แล้วแต่ว่ามันน่ะยังเข้าระบบไม่ได้ แล้วคนไข้อ้วนมากแล้ววัดออกซิเจนอ่ะมันต่ำลงเรื่อยๆอ่าพี่ก็เลยอยู่ปทุมค่ะ พอดีเขาอยู่ในโซนปทุมเลย
อำเภออะไรลูก หรือเขาวิ่งไวกว่านี้
คืออย่างน้อยอ่ะคืออย่างน้อยก็ออกซิเจนกับเตียงไม่รู้อะไรได้เร็วกว่าแต่ว่าอะไรถึงก่อนก็เอาไอ้นั้นก่อน
ไปถึงก่อน แต่ส่วนใหญ่